ครูเจี๊ยบเคยคิดว่า Chanel 22 ใบนี้เป็นของแท้ แต่มันไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันปลอมได้อย่างไรนะคะ ใบนี้นะคะครูเจี๊ยบได้มาจากลูกค้านะคะที่มาตรวจสอบกับเรา เขาซื้อมาในราคา 180,000 บาท ตอนแรกครูเจี๊ยบมองจากภาพนะครูเจี๊ยบก็มองว่าแท้ เพราะว่าค่อนข้างทำสวยกลิ่นในเรื่องของกลิ่นที่ครูเจี๊ยบพยายามบอกทุก EP นะคะว่าให้ดมกลิ่นแล้วจะมี PVC หรือ PU นะคะ แต่ใบนี้ไม่มีเลยนะคะพูดง่ายๆว่าปราบเซียนมากใบนี้ แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่สามารถดูแท้ปลอมได้นะคะ แต่ต้องใช้กล้องขยายพันเท่า ก็คือจะเป็นเครื่องมือตัวนี้ในการตรวจสอบนะคะ ซึ่งจุดที่เราจะดูก็คือตรงนี้นะคะ ในส่วนของ Chanel จะมีตรงนี้ที่เรียกว่า Metal Plate นะคะ เป็น serial ของ Chanel ซึ่งในยุคหลังๆนะคะ Chanel จะไม่ได้มีโฮโลแล้ว เขาจะเปลี่ยนมาเป็น Metal Plate ตรงนี้นะคะ ซึ่งไม่สามารถเป็นการอ่านปีได้ แต่สามารถบอกแท้ปลอมได้ พูดง่ายๆว่าตอนนี้ Chanel 22 ที่เป็นเกรดเหมือนมากๆ ไม่สามารถดูด้วยตาเปล่าได้แล้ว จะต้องมีการตรวจสอบโดยใช้กล้องขยายพันเท่าในการเช็คละเอียดไม่ว่าจะเป็นเนื้อหนังหรือว่า material ต่างๆนะคะ แต่ถ้าไม่อยากยุ่งยากในการที่จะต้องมาส่องอะไรแบบนี้นะ ครูแนะนำว่าซื้อกับแพลตฟอร์มสะสมได้เลยค่ะ